2เขตการศึกษาที่ 5 จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เด็กหญิงเพชรธิดารูมิงครับ โอ้ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับครับ ดึงไม่เดียว ลำดับที่ 8ถึงความพร้อมนะครับเด็กหญิงอลินตานะครับ ดึงลึกโหนเยโหพอดีพอดีนะ นี่ทีมงานก็กลัวว่าจะหักนะครับก็เลยเดินขึ้นมาดู โอเค ครับพร้อมแล้วขอเชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติ ความรัก ความเมตตาปราณี และความจำเริญ จากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ คณะกรรมการและครอบครัวครูสัมพันธ์ที่เคารพทุกท่านค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ เป็นที่ทราบกันดีว่า ครูฟัรดูอีนถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ครูสอนศาสนา แก่เด็กเยาวชนมุสลิมในชุมชน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ครูฟัรดูอีนมีส่วนสำคัญอย่างมาก ในการวางระบบเจรไนเยาวชนมุสลิม หล่อหลอมให้ความรู้ เพิ่มศรัทธานำพาสู่ความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แก่บรรดาเยาวชนมุสลิม ภายใต้อุดมการณ์ร่วมกันที่ว่า เยาวชนมุสลิมนั้น เป็นทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่า ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ด้วยเหตุผลที่ว่า เยาวชนมุสลิมในวันนี้คืออนาคตของศาสนาอิสลามในวันข้างหน้า อีกทั้ง ครูฟัรดูอีน ยังมีส่วนสำคัญในการพัฒนาสังคมมุสลิมในทุกๆระดับชั้น ตั้งแต่ระดับครอบครัว ไปจนถึงระดับประเทศ อันจะเห็นได้จากทุกๆท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพ่อแม่ รุ่นลูกและรุ่นหลาน หรือแม้แต่บรรดาคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่าน ล้วนแล้วก็เคยผ่านการประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ จากครูฟัรดู อีนแล้วทั้งนั้น ภายใต้การนำของสมาคมครูสัมพันธ์ พร้อมคณะกรรมการบริหาร เพื่อให้เยาวชนมุสลิม เติบโตอย่างมีคุณภาพ และพัฒนาสังคมมุสลิม ให้มีความสงบสุข บรรลุสู่เจตนารมณ์แห่งอัลอิสลาม และแน่นอนว่า ภารกิจอันยิ่งใหญ่และทรงคุณค่าดังกล่าวนี้ ที่เหล่าบรรดาครูฟัรดูอีนทั่วประเทศ ได้เสียสละ มานะอดทน ทำงานกันด้วยใจรักใจศรัทธา ก็เพียงเพราะต่างหวังบุญกุศล และหวังความเมตตาจากองค์พระผู้อภิบาลนวลข้างหน้า ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงดำรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซูเราะห์อัลอินซาน โองการที่ 22 ว่า อินนะฮาซากานะละกุมญะซาอัวกานะซะอยุกุมมัชกูรอ ความว่า แท้จริงสิ่งนี้ความสุขในสวนสวรรค์ จะเกิดขึ้นแก่พวกท่าน เป็นการตอบแทนพวกท่าน และความพยายามของพวกท่านนั้น เป็นที่น่ายกย่อง ทุกท่านคะ ครูฟัรดูอีน คือผู้ที่วางรากฐานอันมั่นคง ในด้านการศึกษาศาสนาภาคบังคับ ให้แก่ลูกหลานเยาวชนมุสลิม โดยเริ่มถ่ายทอดวิชาความรู้ศาสนาแก่เยาวชน ตั้งแต่ยังเป็นเด็กที่อ่านไม่ออก พูดไม่ชัด เขียนไม่ได้ ไม่รู้จักแม้แต่พยัญชนะภาษาอาหรับ ไม่รู้จักหลักการศาสนาอิสลาม อันประกอบไปด้วยสามหลักใหญ่ด้วยกันค่ะ คือ 1. หลักศรัทธา 2. หลักศาสนาบัญญัติ และ 3. หลักจริยธรรม นับตั้งแต่วันที่บรรดาครูฟัรดูอีน ได้บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ทางการศึกษาเหล่านี้ จนวันเวลาผ่านไป กลายเป็นต้นกล้า และในที่สุดก็เติบโตจนให้ผลผลิตได้ อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ เป็นที่น่าชื่นใจ เยาวชนมุสลิมสามารถอ่านอัลกุรอาน และอัลฮะดีษที่เป็นภาษาอาหรับได้ พวกเขารู้จักพระเจ้า รู้หลักศรัทธา รู้จักสิ่งที่จำเป็นต้องปฏิบัติ เพื่อตอบสนองคำบัญชาของพระเจ้า รู้จักแบบฉบับ อันงดงามของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และรู้จักการปฏิบัติตนเป็นมุสลิมที่ดีทั้งในครอบครัว และสังคม อีกทั้ง ครูฟัรดูอีน ยังได้สร้างภูมิคุ้มกันแก่เยาวชนมุสลิม ให้พร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งแวดล้อมเลวร้ายต่างๆจากสภาพสังคมที่ถูกครอบคลุมด้วยอารยธรรมตะวันตก ซึ่งเป็นสังคมที่น่าเป็นห่วง ด้วยการเพียรพยายาม พร่ำสอนเอาใจใส่ มุ่งมั่นในการให้เยาวชนได้เรียนรู้และเข้าใจศาสนา เพื่อเป็นเครื่องยับยั้งจิตใจ และได้รู้ถึงบาปบุญคุณโทษ อันจะก่อให้เกิดความรัก ความผูกพันในศาสนา และซึมซับอยู่ในหัวใจและจิตวิญญาณแห่งการเป็นมุสลิม ตลอดจนสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง ตามวิถีแห่งอัลอิสลาม ทุกท่านคะ ที่หนูกล่าวมาทั้งหมดนี้นั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากผลผลิตของครูฟัรดูอีน ที่ชี้ให้เห็นถึงคุณค่า และความสำคัญของครูฟัรดูอีน ที่มีต่อสังคมมุสลิมไทยเป็นอย่างมาก ดังนั้นถ้าหากใครสงสัยคุณค่าของครูฟัรดูอีนแล้วล่ะก็ ให้ขอลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า ถ้าหากเขาได้ซึ่งครูฟัรดูอีนแล้วนั้น ลูกหลานเยาวชนมุสลิม ที่เป็นดั่งแก้วตาดวงใจของเขา จะอยู่ในสภาพใดในเรื่องของศาสนา ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ สำหรับผู้สอนในเรื่องของความดี และสอนอัลกุรอานนั้น คือผู้ที่มีสถานะสูงส่งณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแท้จริงแล้วการเผยแพร่วิชาความรู้นั้น เป็นหน้าที่ของบรรดานบี และเป็นภารกิจของบรรดาศาสนทูต และเป็นที่เพียงพอแล้วที่หนูจะยืนยันถึงคุณค่าของครูผู้รู้ รวมไปจนถึงครูฟัรดูอีน โดยคำกล่าวของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ว่า คอยรุกุมันตะอัลละมัลกุรอานะ วะอัลละมะฮู ความว่าผู้ที่ดียิ่งในมนุษย์เจ้า คือผู้ที่ศึกษาอัลกุรอาน และสอนอัลกุรอาน รายงานโดย บุคอรี สุดท้ายนี้ หนูในฐานะนักเรียนฟัรดูอีน มีความสำนึกในบุญคุณของครูฟัรดูอีน ใครขอวิงวอนขอพ่อเตองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดทรงอภัยโทษให้แก่บรรดาครูผู้รู้ทั้งหลาย ขอให้พวกเขามีอายุยืนยาวและได้อยู่ใต้ร่มเงาของพระองค์ได้เถิด อามีนยารอบบัลอาลามีน วะบิลลาฮิตอฟีก วัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เพชรบุรีใช่ไหมครับ อ้าวไม่คุยด้วย <laughs> ยิ้มหน่อยก็ได้นะเพราะมันจะดึกเริ่มจะดึกแล้วนะครับ อยู่บ้านสงสัยคงหลับแล้วนะครับ ลำดับที่7นะครับลำดับที่8นะครับต่อไปลำดับที่8ครับ